ใครนะคะที่ตอนนี้ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำและปัญหาเรื่องรอยดำจากสิว เข้าคลินิกยังไงก็ไม่หาย วันนี้ฟักแฟงมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ BESTSKiN Perfect Night C Extreme เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ ส่วนผสมจากส้มมีความเข้มข้นสูง มีวิตามินซีสูงนะคะ จะไปช่วยเรื่องปัญหาเรื่องรอยดำจากสิว เรื่องที่เป็นรอยเป็นฝ้ากระที่เป็นรอยดำๆจะทำให้จางลงนะคะ แล้วที่สำคัญเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเหมาะมากๆเลยค่ะ กับคนที่ผิวแพ้ง่ายเพราะว่าอะไรคะ เขาจะคิดค้นแม้กระทั่งเรื่องแพคเกจจิ้งนะคะ เราซื้อครีมทั่วไปแล้วเป็นแบบเปิดนะคะ มันจะทำให้มีเชื้อแบคทีเรียแล้วทำให้คนแพ้ง่ายมากๆเลย แต่วันนี้ผลิตภัณฑ์มาแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเราใช้ของใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ เพียงคุณกดแบบนี้ค่ะ เนื้อครีมก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้ตัวนี้แน่นอนค่ะ คุณจะหน้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กระปุกแรกก็เริ่มเห็นผลแล้วค่ะนะคะ วันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย แล้วที่สำคัญสามารถซื้อได้กับตัวแทนจำหน่าย หรือทางที่ Shopee ก็ได้นะคะ ตามจ้าแล้วคุณจะหน้าใสหน้าสวยเหมือนฟักแฟงเลยจ้า